สวัสดีครับ วันนี้รีวิวนาวาร่าตอนเดียวนะฮะ ปี 2013 นะฮะ รถบอดี้เดิมๆเลย รถคันนี้ไมล์น้อยมากครับ ไมล์60,000 ปลายนะฮะ เกือบ 70,000 ละ รถใช้งานน้อยนะฮะดูสีสันรอบคันครับ ยางดี4เส้นนะฮะ พร้อมคอกเลส เสริมแหนบลงเล่มเรียบร้อยนะฮะ สีสันสวยมากนะฮะ สภาพ1ใน 100เลยนะฮะคันนี้ ไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่า หาที่ไหนไม่ได้แล้วฮะ นี่สวยมากครับ โคกเลสอย่างดีเลย นะปกติรุ่นนี้มันจะไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะ แต่ว่าเจ้าของเอามาติดก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานฮะ สีสัน เดิมๆบางๆเลยฮะ นี่มีริ้วรอยบ้าง นะฮะ เป็นปี 2013 ครับ เล่มเอกสารครบเลยนะฮะ สวยมากครับดูสีเดิมๆโรงงานครับ คันนี้ขอรีวิวแบบละเอียดนิดนึงนะฮะ นี่ ประตูเดิมโรงงาน นะฮะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแน่นอนฮะ รถไม่เคยชนหรือว่ามีอุบัติเหตุมานะฮะ เสาเดิมนะฮะ ไม่เคยดึงไม่เคยแกะจะแน่นหน่อย สีสันสวยรอบคันเลย สภาพ1ใน 100นะฮะ ไมล์อยู่ที่ 600,000 นี่ภายในไม่มี เบาะไม่มีขาดนะฮะถุงพลาสติกตัว กันแดดยังอยู่เลยนะฮะ นี่ ดูเลยครับสมบูรณ์มากสวยมาก พวงมาลัยดูได้เลยฮะ ไมล์ 60,000 แท้นะฮะ 60,000 เท่าไหร่ คันนี้หนาวมากบอกตรงๆหนาวหนาวเลยแหละ พวงมาลัยไม่มีช่องฟรีเลยดูดิ ไม่กระดิกเลย นี่เลขไมล์อยู่ที่ 69,700 เอ้ย 9,940 นะ เลขไมล์ ไมล์น้อยมากใช้น้อยมาก ดูฮะ ไม่มีช่องฟรีเลย แน่นดึบเลย พวงมาลัย น็อตไม่มีขยับนะฮะไม่มีถอด ประตู คันนี้ผมเปิดไปที่ 159,000 นะฮะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะฮะสภาพนี้หายากจริงๆ บางฮะ แต่จะไม่ต้องเคาะไม่ต้องอะไรเลยมาลูบดูได้เลยฮะไม่มีละอองสีไม่มี อะไรแน่นอน ลูบดูได้เลย นะฮะ เดี๋ยวให้ดู น็อตไอ ช่วงล่าง ยางอะไหล่ไม่เคยแตะดินเลยนะฮะดูดิยางอะไหล่ไม่เคยวิ่งสักกิโลเดียวดูดิตัวเลขตัวหนังสือยังอยู่เลยฮะ เฟืองท้ายเห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่ครบเลย mark เนี่ย mark ปากกา mark รอย mark เนี่ยยังอยู่เลย สวยมากครับช่วงล่างไม่มีสนิมนะไม่มีผุ ดูสิฮะซอกตามอันนี้สวยมาก ปกติถ้ารถใช้เยอะๆเนาะมันจะ โทรมอ่ะมันจะรู้สึกว่ารถใช้เยอะเนี่ย รู้ได้เลยว่าดูนี่ ตามซอกตามอะไรเนี่ย ให้ดู ดูดิฮะ แน่นปึ๊กเลยปกติถ้ารถถอดเอ้ยไม่ใช่ถอดดิ เปิดปิดบ่อยเนี่ยตรงเนี้ยจะไปละ อันนี้ทั้งสองข้างเลยดูเนี่ยแน่นเลยอ่ะ อ๋อป้ายกระเด็นออกเป็นรถป้ายหนองบัวลำพูนะฮะนี่ ที่ผมแนบอย่างนี้มันก็เลยตก ไม่เป็นไร นี่ สวยฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะฮะ ยางยังอยู่นะฮะ ดูรายละเอียดไปเรื่อยๆฮะถ้าสนใจ อันนี้มีแค่พวกขี้ฝุ่นธรรมดานะ liner สวย liner สวยมาก แผ่น liner สวย เม็ดอาร์คอยู่ ครบนะฮะ สวยคันนี้ สภาพ1 ใน 100เลยไฟตรงไฟท้ายไม่มีแตก หาใช้งาน ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ไฟท้ายสวย กันชนสวยมาก <laughs> ใครหาใช้นี่โอ้โหดูดิฮะ กันชนสวยมาก อย่างดีเลย เหล็กหนาเลย ยางดี4 เส้นครับมีกระทะผ่าให้นี่ ทัดสีเลี่ยมๆเลยฮะ สีเลี่ยมๆเลย นี่ สวย บอกเลยคันนี้สวย สวยมากนะ ถ้ารถใช้เยอะๆเนี่ย ตรงนี้จะ ขึ้นลงบ่อยนู่นนี่นั่นบ่อยก็ จะมีรอยนี่ไม่มีเลย ดูดิฮะ หลังเบาะ ดูดิฮะ ดูสีสันหลังเบาะ โอ้ พื้นอาจจะมีสกปรกบ้างยังไม่ได้เช็ดให้ดี เช็ดออก ดูเบาะนะฮะ ดูเบาะ ให้ดูแบบละเอียดเลยฮะเผื่อท่านที่สนใจก็ดูรีวิวก็ ตัดสินใจได้เลยผมก็พยายามรีวิวตามตรงนี่แหละ เนี่ย ดูเลยฮะถ้ารถใช้งานเยอะๆแบบ ตรงนี้จะเปื้อนจะนู่นนี่นั่นดูได้ไม่ยากค่ะรถใช้งานน้อยจริงคันนี้ เกียร์นี่แทบ แน่นปึ๊กเลยนะ พวงมาลัยก็แน่นปึ๊กเลยนี่เลย ไม่มีช่องฟรีเลยนะ สวยอะคันนี้สวย กระจกขึ้นลงปกติ เดิมโรงงาน นะฮะ เดิมโรงงาน ปึ๊บเลย ยางดี4เส้นนะฮะยางเอาไปใช้งานได้เลยดูฮะ ถ้ารถใช้งานเยอะๆเนี่ยมันจะสีมันจะไม่สดขนาดนี้หรอกมันจะ เขม่าคงเขม่าควันเต็มเนี่ยอันนี้ สวย กัดสีเนี่ยดูดิ กัดสีไม่มีพ่นไม่มีอะไรมานะกัดสีเดิมโรงงานเลย เลี่ยมเลยนี่ ชมห้องเครื่องครับชมห้องเครื่อง แจ้งราคาไปแล้วฮะ 15,900 นะฮะ 15,900 นี่ ฝากระโปรงเดิมโรงงานฮะนี่สติกเกอร์อยู่ครบ ดูแผ่นกันความร้อนเนี่ยฮะ ใหม่เลย ใหม่มาก ปกติถ้ารถใช้งานหนักๆมันจะไม่ได้สภาพนี้หรอก เนี่ยดูดิ ดูเครื่องขาหน้าเดิม ขาหน้าเดิม เครื่องแห้งดีฮะแห้งเลย แห้งเลย สดมากเครื่องนี้ คันนี้ ไม่เยิ้มนะฮะ ไม่น้อยมาก ใหม่แท้ ดูแผ่นกันความร้อนนะ สะอาดเลย สวย รถมันไม่ได้ช้ำมาหรือว่าใช้หนักๆมา มันจะประมาณนี้ สวยเลยแหละ ดูไม่ยาก รถใช้งานน้อยจริง โอ้ แดดออกแล้ว ติดเครื่องให้ดูครับ เสียงเครื่องเงียบมาก กิ๊บๆเลย หายห่วงครับ ไม่มีไอแน่นอน คันนี้ใครหาใช้ไม่ควรพลาดนะฮะ หายากมากสภาพนี้ เสริมแหนบนะฮะ เสริมแหนบ ลงเล่มเรียบร้อยนะฮะ พร้อมกระทะผ่า ครอบเปลทอย่างดีเลย แน่นปึ๊กเลย ลงเล่มให้เรียบร้อย เสริมแหนบมาแล้ว โอเค ไฟออกครบนะฮะ สนใจ 0931372932 0931372932 ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ